ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ Good morning ยามเช้าเนาะวันนี้ก็เป็นเช้าที่สดใสเมื่อวานก่อน ก็ทำความสะอาดห้องนี้กับพ่อบ้านไปเบลก็คือทำงานบ้านยังไม่เสร็จนะทุกคนก็ทำไปเรื่อยขี้เกียจไปด้วยเนาะก็ทำห้องนี้บ้างทำห้องนู้นบ้างพอทำห้องนี้เสร็จห้องนู้นก็รกเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าห้องห้องน้องอดินก็คือ รกมากทุกคนรกแบบสุดๆเลยก็เลยทำพอจัดแจงอะไรแบบออกเรียบร้อยแล้วคือคือมันก็คือโอเคมากๆอ่ะแล้วเบลก็เลยพาลูกมานอนข้างในห้องนะทุกคนตอนแรกเรานอนหน้าทีวีใช่ไหมแล้วคราวนี้ก็เลยเปลี่ยนให้น้องอดินไปนอนบนเตียงแล้วเบลกับน้องอนาก็นอนอยู่ข้างล่างนะทุกคนก็ไม่มีปัญหานะนอนข้างล่างนอนบนเตียงได้หมดเลยก็เลยอยากจะฝึกให้น้องอดินนอนบนเตียงดูบ้างนะว่าน้องอดินจะตกเตียงไหมเพราะว่าคราวที่แล้วอ่ะคือเบลอ่ะให้น้องอดินนอนเตียงแล้วเบลก็นอนอยู่ข้างล่างอย่างนี้แหละแล้วน้องก็นอนแบบพลิกตัวพลิกไปพลิกมาก็คือมันตกเตียงหลายรอบอ่ะ เบลก็เลยไม่ค่อยให้นอนพอคราวนี้ก็เลยจะมาลองดูว่าน้องอดินจะตกเตียงหรือเปล่านะทุกคนแต่ว่าพอนอนไปอดินก็คือไม่ตกเตียงได้สองสามวันแล้วก็คือโอเคมากๆตื่นเช้าขึ้นมานะทุกคนบรรยากาศตอนเช้าก็จะเป็นประมาณนี้เลยจะพาเด็กๆมาแปรงฟงแปรงฟันล้างหน้าเปลี่ยนเสื้อผ้านะทุกคนบรรยากาศยามเช้าก็จะเป็นประมาณนี้วันชิวๆเราก็ไม่ได้ไปไหนถ้าอยู่ในกลับมาอิหร่านแล้วเราก็คืออยู่ในห้องสี่เหลี่ยมรอแค่น้องอดินจะไปโรงเรียนนะทุกคนโอ้ยโรงเรียนก็จะไม่นานเปิดจ้ะก็จะปัดวันประกันพรุ่งอยู่เนี่ยเลยไม่เปิดสักทีแต่ว่าที่อิหร่านเขาก็จะเปิดโรงเรียนกันหน้าหนาวบรรยากาศช่วงนี้ก็คือหนาวเย็นมากเลยนะทุกคนแต่ก็ไม่มากหรอกจะจะเป็นบางพื้นที่ที่มันแบบหนาวเย็นมากๆแต่ที่ที่เบลอยู่ก็ตอนเช้าๆนี่ยี่สิบองศานี่ก็เย็นได้ห่มผ้าเลยนะทุกคนเนี่ยมานั่งอัดคลิปอยู่ข้างนอกก็คือต้องห่มผ้าด้วยนะจัดการลูกเสร็จแล้วก็มาจัดการหน้าตัวเองนะทุกคนเบลก็จะล้างหน้าแบบนี้ทุกวันตอนเช้าเบลไม่ค่อยอาบน้ำนะเบลอาบเฉพาะตอนกลางคืนนะทุกคนเบลก็จะขึ้นล้างหน้าแล้วก็แปรงฟันแล้วก็ทาครีมอย่างเดียวเพราะว่าเราก็ไม่ได้ออกไปไหนเนาะคือถ้าได้ออกไปก็เออเราก็อาบบ้างอะไรบางทีก็แบบอืมฉีดน้ำหอมเอาบ่อาบหัวมันละ <laughs> บ่มีผู้ใดดมแต่ผัวดมก็ว่าหอมดอก <laughs> เบลใช้สบู่ของเด็กนะทุกคนมันเป็นสบู่ของเด็กที่ผสมน้ำผึ้งเข้าไปด้วยนะที่เขาผลิตที่ประเทศอิหร่านเนี่ยแหละเบลว่าเบลรู้สึกว่าล้างอันนี้แล้วมันเบาหน้าดีแล้วก็สิวไม่ขึ้นแต่บางทีเราไปใช้โฟมล้างหน้าของอิหร่าน หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วแบบมันมีสารเคมีเยอะมันทำให้แบบเป็นเป็นสิวเยอะมากเบลก็เลยไปเลือกใช้ของเด็กของเด็กนี่จะอ่อนโยนมากๆเราเอาสบู่มาล้างหน้าอย่างเงี้ยทุกคนล้างรอบสองรอบหน้าเราก็จะใสแบบนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งที่เบลใช้ก็คือเป็นครีม Swift Lab ครีมเบลเป็นตัวแทนขายนะทุกคนก็คือเบลก็ใช้ด้วยแล้วก็ขายไปด้วยหน้าเบลก็ใสขึ้นมากเลยนะทุกคนแล้วก็ไม่ค่อยมีสิวเลยแต่งหน้าติดทนนานด้วยล้างหน้าออกมาก็คือหน้าใสมากๆเลยยิ่งใช้นับวันไปเรื่อยๆก็คือหน้าก็คือยิ่งดีขึ้นมากๆทุกคนดูหน้าเบลซะก่อนเวลาแสงมันส่องโดนก็คือใสสุดๆไปเลย
One two three.
สวัสดีค่ะ
ก็พาเด็กๆมาทักทายทุกคนตอนเช้านะทุกคนเบลก็มานั่งทาครีมเด็กๆเขาก็จะมานั่งด้วยนะเบลนั่งทาครีมไปด้วยแล้วก็เด็กๆก็จะมาด้วยน้องอนาก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนช่วงนี้รู้สึกว่าสังเกตเบลเวลาแต่งหน้าเวลาทาครีมอะไรก็จะมองก็จะนู่นนี่แล้วก็จะทำตามเราก็คือทำตามเราทุกอย่างสองขวบแล้วทุกคนโตไวมากไม่รู้เหมือนกันนะยังคิดถึงตอนที่ว่าตัวเองอ่ะยังคลอดลูกอยู่โรงพยาบาลคลอดน้องอนาออกมารู้สึกว่าเหนื่อยมากๆยิ่งเห็นพี่สาวพ่อบ้านร้องห่มร้องไห้เหมือนเป็นเขาเรียกอะไรเบบี้บูอ่ะนั่นแหละทุกคนยิ่งแบบโอ้เราก็ผ่านมันมาได้เนาะเดี๋ยวพี่สาวพ่อบ้านก็ผ่านไปเลยทุกคนเราอาจจะมีแบบงอนบ้างแต่ว่าเออช่างมันเถอะอะไรเงี้ยเขาก็อยู่ของเขาไปเราก็อยู่ของเราไปมันอาจจะมีแบบความรู้สึกนึงบ้างเบลก็เคยเป็นนะทุกคนความรู้สึกเนี้ยตอนที่เบลคลอดลูกเอ่อน้องอดินนะคนแรกใช่ไหมแล้วมันเป็นลูกคนแรกน้องอดินนะเป็นลูกคนแรกแล้วแม่ย่าก็มาใช่ไหมแล้วคืนนี้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนห่วงลูกมากๆเลยยิ่งกว่าหมาแม่ลูกอ่อนหมาเคยเห็นหมาแม่ลูกอ่อนที่มันห่วงลูกไหมทุกคนเบลเป็นแบบนั้นเลยความรู้สึกเบลเป็นแบบเบลห่วงเบลไม่อยากให้ใครอุ้มอุ้มนานก็ไม่ได้แม่ย่ามาอุ้มนานก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้สึกแบบนั้นขึ้นมาเองเบลก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันแต่พอนานไปอะไรอย่างเงี้ยคือนานไปเราก็เฉยๆใครอุ้มก็ได้เราไม่ได้มีปัญหาเราก็ไม่ได้ห่วงขนาดนั้นแต่พอตอนแรกใหม่ๆอ่ะรู้สึกว่าห่วงมากอู้ยห่วงค่ะก็หมาแม่ลูกอ่อนไปละห่วง คือจนได้ทะเลาะกันน่ะทุกคนคือจนได้ทะเลาะกันกับแม่ย่าพ่อบ้านอุ้มหน่อยนึงอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเอามาเอามาลูกกินนมอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็หาข้ออ้างไปไม่อยากให้เขาอุ้มเราก็อยากอุ้มอยู่ฝ่ายเดียวเป็นอะไรไม่รู้นะเป็นแบบนี้เหมือนกันความรู้สึกพี่สาวพ่อบ้านหรือว่าแฟนเขาอาจจะเป็นเหมือนกับเบลแต่ก่อนก็ก็คือเข้าใจเขาแหละทุกคนเราไม่ได้แบบ มากมายอะไรกับเขาหรอกคือเขาเราก็อยู่บ้านเราไปเขาก็อยู่บ้านเขาไปทุกคนมีหน้าที่เป็นของตัวเองเราก็จะใช้ชีวิตดำรงชีวิตของเราต่อไปนะทุกคนทาครีมแต่งตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ลูกเรียบร้อยทั้งตัวเองและลูกนะทุกคนจัดการตัวเองเรียบร้อยเราก็มาต้มน้ำต้มชากันก่อนเลยตอนเช้าเนาะก็จัดสรรหา ตอนเช้าแล้วก็ไปปลุกลูกชายคนโตจ้ะลูกชายคนโตนี่ก็ตื่นยากก็มูโอ้ยจะว่าเป็นหยังมือนี่งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งเป็นตะคอนทุบหัวดีก็ยังลืมอะไรไม่ลืมนะทุกคนตั้งแต่กลับไทยมาค่อยลืมต้นมะยมค่อยลืมก้านมะยมโอ้ยว่าจะเอาต้นมะยมมาด้วยแต่ว่าเราก็ลืมจ้ะมาฮอดสนามบินแม่งค่อยลืมต้นมะยมมา <laughs> ว่าจะเอามาด้วยแต่ก็ลืมทุกคนเนี่ยฮะยังมาเสียดักคนดื้อเนาะทีเนี้ยทุกคนเด็กดื้อต้องโดนลงโทษนะ <laughs> ไม่หรอกพูดเล่นทุกคนเออเราก็ลืมเอามาตอนแรกเบลว่าจะเบลจะเอามาปลูกนะเบลว่าจะเอามาปลูกข้างล่างเอาเผื่อว่ามันจะได้กินแบบกินลูกกินอะไรมันไงทุกคนต้นมะยมมันน่าจะขึ้นง่ายนะคิดว่านะปลูกข้างล่างมันก็ไม่เสียหายเนาะแต่ไม่รู้มันจะทนอากาศหนาวได้ไหมเนาะทุกคนเพราะว่าต้นไม้ส่วนมากที่ปลูกที่เนี่ยเวลาหิมะมันตกมันก็ทนอากาศหนาวได้พอหิมะไม่มีหน้าร้อนอย่างเงี้ยมันก็จะแตกผลิใบขึ้นมาอย่างเงี้ยเยอะมากต้นไม้ที่นี่มันก็จะเป็นอย่างเงี้ยแต่ไม่รู้ต้นมะยมมันจะเป็นไหมมันจะทนได้ไหมคิดว่าน่าจะไม่นะเพราะว่ามันเกิดที่ประเทศไทยเนาะทุกคนเพราะว่าบ้านเราไม่มีหิมะก็คือน่าจะอยู่ไม่ได้แหละเบลว่านะมาอยู่อิหร่านก็นานนะทุกคนแต่ว่าไม่ค่อยชินกับอาหารเช้าของเขาสักเท่าไหร่เบลก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะทุกคนอาหารเช้าแบบเนี้ยแต่ว่าเราก็บางทีเราขี้เกียจทำกับข้าวตอนเช้าอาหารไทยเราก็เลยต้องกินแบบกินเหมือนพ่อบ้านกินน้ำชากินอะไรแต่ว่าชาเนี่ยกินไปนานๆเบลก็ติดก็ก็ติดอยู่แต่พวกขนมปังชีสอะไรเงี้ยก็กินไปเฉยๆนะทุกคนแต่ความรู้สึกคือเราก็อยากกินอาหารเช้าอยากขับรถมอเตอร์ไซค์ไปร้านข้าวซื้อแบบตับไก่ย่างไส้ไก่ปีกไก่อะไรเงี้ยเราก็อยากซื้อมากินกับข้าวเหนียวจ้ำแจ่วเป็นแต่ตอนเช้าเราอยากกินแบบนี้พ่อบ้านบอกพ่อบ้านมายืนมองเบลอะนางว่าทำไมเบลต้องชอบกินนะตอนข้าวตอนเช้ามันนางบอกว่ามันคนอิหร่านเขาบอกว่ากินข้าวตอนเช้าก็คือมันหนักมันหนักมันกินเยอะเกินอะไรเงี้ยสามเวลาก็คือมันหนักท้องมากเลยอะไรเงี้ยแปลว่ามันไม่แปลกหรอกเพราะว่าคนไทยกับคนอิหร่านเขากินข้าวคนละระดับกันเพราะว่าข้าวก็คือข้าวอิหร่านเขาก็จะกินเป็นกะละมังค่ะไม่ใช่เป็นจานใหญ่ๆนะกินทีเป็นกะละมังกินแล้วก็ต้องมีขนมปังมาลูบจานด้วยแต่คนไทยเขากินทัพพีเดียวจ้าเขากินทัพพีเดียวทัพพีเดียวตอนเช้าตอนเที่ยงตอนกลางวันทัพพีเดียวมันก็จะไม่เหมือนกันเบลก็อธิบายให้นางฟังนะก็แบบเออมันก็นะเออตามสภาพแหละก็คือเราใช้วิถีชีวิตมันคนต่างกันแล้วอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกพ่อบ้านก็คือเบลก็อธิบายให้นางฟังไปแล้วประเทศไทยเขาปลูกข้าวจ้าเขาไม่ได้ปลูกข้าวบาเล่เนาะเราไม่ได้มีแป้งแล้วแป้งสาลีน่ะมันแพงสิไม่กินขนมปังปานฝรั่งซุมื้อโอ้ยตายพอดีแล้วคนไทยสิเอาเงินไปซื้อขนมปังเบิดกวนไม่ไหวจ้าเพราะว่าบ้านเราก็คือทำไร่ทำนาเนาะบ้านเบลก็คือทำไร่ทำนาของจริง ก็จะมีข้าวเป็นหลักสามเวลาเลย มันก็จะไม่แปลกแต่สำหรับคนอิหร่านเขาก็จะ เออเอ๊ะทำไมนะอะไรเงี้ยเขาก็จะสงสัยเฉยๆเพราะว่าสงสัยเบลก็อธิบายไปมันก็คือนี่แหละมันเป็นวัฏจักรชีวิตแต่ละภูมิประเทศจะไม่เหมือนกันพ่อบ้านอีกอย่างหนึ่งเราอีกอย่างหนึ่งก็ปรับตัวกันไปนะทุกคนพ่อบ้านนางก็เข้าใจแหละนางก็ถามสงสัยเฉยๆว่าทำไมอะไรประมาณนี้ แต่สำหรับเบลเบลไม่แปลกเพราะว่าเรากินมาตั้งแต่เกิดเนาะบ้านเราก็คือมีข้าวมีอะไรด้วยเราไม่ได้มีแป้งสาลีเหมือนบ้าน แต่ว่าจะเป็นที่อิหร่านอ่ะมันที่ทำไร่ทำนาก็มีแต่มันมีพื้นที่จำกัด แล้วข้าวค่อนข้างราคาสูง แต่ว่าข้าวบาเล่หรือว่าอ่าแป้งสาลีอะไรเงี้ยทุกคนที่เขาทำทุ่งข้าวสาลีเยอะๆทำเป็นแป้งอะมันก็จะเยอะมากแล้วเขาก็จะเน้นกินแบบประหยัดเป็นหลักเหมือนบ้านเราอะไรสิ่งไหนที่มันเยอะเขาก็ราคาถูกก็จะกินแบบเป็นหลักเขาก็เลยกินขนมปังตอนเช้าทาชีสแล้วก็ชาตอนเที่ยงอาจจะกินข้าวบ้างหรือว่าตอนเย็นอาจจะกินข้าวบ้างแล้วแต่ครอบครัวนะทุกคนบางครอบครัวเขาก็กินแต่ขนมปังไม่ค่อยซื้อข้าวเลยยิ่งเป็นคนอัฟกันที่ย้ายมาอยู่ที่นี่นะ เป็นคนอัฟกันที่แบบย้ายถิ่นฐานมาอยู่ที่เนี่ยเขาจะชอบกินขนมปังเวลาขับรถออกไปข้างนอกเนี่ยพ่อบ้านก็จะชี้ให้ดูว่าเนี่ยเนี่ยดูเขาถือตะกร้าไปซื้อขนมปังเป็นแบบหนาๆนะทุกคนก็จะซื้อขนมปังเป็นสิบสิบแผ่นเลยก็ซื้อแบบนั้นมาแล้วเขาก็จะไม่ค่อยกินข้าวแบบพ่อบ้านว่านี่ไหมก็กินแต่ขนมปังก็ข้าวมันแพงเนาะทุกคนข้าวถุงสิบโลน่ะกินได้กี่วันเชียวเพราะว่าคนอัฟกันเขานิยมมีลูกมากๆมีลูกเยอะๆเอาไว้ใช้งานอะไรประมาณแต่ว่าสำหรับเบลก็คือมีลูกเยอะๆยิ่งมีเยอะยิ่งเปลืองจ้ะแต่ว่าบ้านเขาก็คือมีลูกเยอะๆแล้วคนอัฟกันที่ย้ายมาอยู่ที่เนี่ยไม่ค่อยได้เรียนหนังสือถ้าเป็นเด็กนะอาจจะได้เรียนบ้างแต่ว่าก็ส่วนน้อยส่วนมากพ่อแม่จะให้ไปทำงานเก็บขวดเก็บของที่ว่าอยู่ตามถังขยะอะไรเงี้ยเอามาขายพวกเศษเหล็กพวกขวดพลาสติกอะไรเงี้ยเหมือนน้องมูฮัมหมัดก็จะเป็นแบบนั้นมีลูกเยอะๆเอาไว้ใช้งานแบบนี้แหละทุกคนคนอัฟกันที่ย้ายมาอยู่ที่นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยวิถีชีวิตของแต่ละภูมิประเทศมันก็จะแตกต่างกันออกไปเนาะทุกคนอิหร่านก็จะอีกแบบหนึ่งคนอัฟกันก็จะอีกแบบหนึ่งคนไทยก็จะอีกแบบหนึ่งแต่ว่าเราก็ อยู่ด้วยกันได้แหละว่าเราก็ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอยู่ที่ว่าเราเลือกที่จะเข้าใจเนาะเบลก็เข้าใจเนี่ยผู้ใดบ่เข้าใจก็ซามจ้ะไปวัดผุดฉันเข้าใจจ้ะ <laughs> วันนี้ก็จะทำกับข้าวให้อ่าให้ลูกให้ผัวนะทุกคนวันนี้เบลจะทำแกงไก่แบบสไตล์อิหร่านเหมือนเดิมนะทุกคนส่วนมากผัวก็จะกินกับข้าวอิหร่านได้กับข้าวไทยนางก็ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่เพราะว่าเบลทำเผ็ดนะบางอย่างทำไม่เผ็ดอย่างข้าวมันไก่อย่างเงี้ยก็ทำได้แต่ว่าจะทำข้าวมันไก่แต่ละทีว่าโอ้ยว่ามันเปิดร้านขายข้าวมันไก่มันต้องตักเตรียมขั้นตอนนู่นนี่นั่นหลายอย่างเนาะมันก็เมื่อยเนาะต้องหาจังหวะในการทำต้องไปซื้อวัตถุดิบด้วยนะทุกคนไปซื้อพวกต้นหอมพวกข่าอะไรพวกขิงอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องซื้อแบบสดๆใหม่ๆมาทำมันถึงจะอร่อยนะไม่งั้นมันไม่ค่อยเลิศเท่าไหร่แล้วเราก็ทำอาหารอิหร่านนี่แหละ ง่ายๆเลยก็คือแกงไก่นี่ก็คือเป็นเมนู signature ที่เบลทำบ่อยมากๆ ทุกคนมันทำง่ายแล้วก็ผัดพวกซอสมะเขือเทศให้มันหอมๆก็เทน้ำใส่เอาไก่ใส่เอามันฝรั่งใส่เอา อ่าเขาเรียกอะไรแครอทใส่นั่นแหละเอาแค่นั้นเลยแล้วก็ตุ๋นให้มันเปื่อยๆน้ำขลุกขลิกนิดนึงอาหารอิหร่านซ้ำนี่ละก็แล้วจ้าบ่เอาหยังมากมายเลยแกงไก่วันนี้เบลทำหม้อใหญ่นะทุกคนใส่มันฝรั่งให้ลูกกินมันฝรั่งกินแครอทไปมีประโยชน์นะทุกคนให้ผัวกินเนื้อไก่ไปต้มต้มเผื่อแมวด้วยแมว <laughs> แมวที่อยู่สี่ห้าตัวข้างล่างเบลก็เลยทำหม้อใหญ่นะไปต้มเผื่อน้องแมวสามสี่ตัวที่มันอยู่ตรงนั้นด้วยน้องแมวก็ไม่ได้ทำหมันหรอกทุกคนเพราะว่าเราก็ไม่ได้แบบพาน้องไปทำอะไรขนาดนั้นน้องก็ไปแบบโอ้ยนางก็ไปเล่นหนังอินเดียมองพูนมองพี่แน่แล้วก็เออกลับมาหอบลูกเล็กเด็งแดง เนาะเราก็จะอันนี้ก็ไม่ได้เนาะเห็นก็สงสารทีไรก็ต้องให้ตลอดแล้วเพื่อนบ้านบางคนเขาก็ให้ด้วยนะทุกคนเขาก็เอาข้าวเอาอะไรนางก็วิ่งไปกินทางนู้นทีก็วิ่งมากินทางนี้ทีเนาะมันก็หลายตัวใช่ไหมแต่ว่าจะให้มันไปก็คือมันไม่ไปหรอกเพราะว่ามันก็อยู่ที่นี่แล้วก็ให้มันต่อไปแล้วทุกคนสงสารมันเนาะมันจะไปหาของกินที่ไหนวันนี้นะทุกคนเบลจะทำกับข้าวเสร็จใช่ไหมเบลก็จะมาแพ็คของด้วยแล้วเบลเอาพวกข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่เบลตากแห้งมาจากบ้านนะทุกคนเบลก็จะมาใส่ถุงชั่งกิโลแบบนี้ไม่ถึงกิโลหรอกทุกคนเราก็ชั่งให้มันได้น้ำหนักแล้วก็เอาไปใส่ถุงอย่างดีแล้วก็เบลก็จะไปประกาศขายให้พี่น้องคนไทยที่อยู่ในอิหร่านเนาะว่าเขาจะซื้อกันหรือเปล่าเพราะว่าหลายๆคนเขาคงจะกลับบ้านกันมาแล้วเออถ้าเผื่อว่ามีใครอยากจะซื้อไงก็เลยจะทำแบบเป็นถุงเป็นถุงแบบนี้ไม่รู้จะขายได้ไหมทุกคนนะมันก็เนาะเราก็ชอบการขายของชอบการเป็นแม่ค้าเนาะเบลก็คิดไว้ตั้งแต่เบลอยู่ไทยเบลก็จะตากไปเยอะๆแล้วก็ตากไปแล้วเบลก็ว่าเบลจะเอาไปขายด้วยอะไรเงี้ย คิดว่านะเพราะว่าเราเห็นพี่ๆน้องคนไทยหลายๆคนที่แบบมารู้จักเบลแบบไม่รู้ที่แบบที่ที่ซื้อแบบของไทยเลยอะไรเงี้ยพอเบลถ้าเบลมีขายนะทุกอย่างจะ perfect มากเบลว่า <laughs> เบลก็จะมีขายอะไรพวกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดตากแห้งเนี่ยคือเราเอามาด้วยมันก็ดีนะเพราะว่าอยู่ที่อิหร่านมันไม่ค่อยมีแล้วแบบใบมะกรูดบางทีมันหายากมากเลยนะทุกคนมันแทบจะไม่มีเลยแหละบางคนอาจจะอยากซื้อบางคนอาจจะไม่อยากซื้อไม่รู้ว่าจะแพ็คไปจะขายได้หรือเปล่าก็ลองดูนะทุกคนไปหาอะไรสนุกสนุกทำเนาะอยู่บ้านว่างๆมันเหงาไงทุกคนให้แบบเวลาส่งของอะไรเงี้ยก็ให้พ่อบ้านพาไปส่งขับรถเล่นด้วยอะไรด้วยเนาะก็ดีไปอีกแบบนะจะได้ไม่เหงานะเบลว่า <laughs> อยู่ที่นี่ก็ทำเหมือนกันอยู่ที่อิหร่านก็ทำแพ็คของเหมือนกันเนาะมันสนุกดีนะทุกคนได้แพ็คของเนาะสำหรับใครที่อยากสั่งสินค้าจากร้านสาวเบลนะทุกคนเบลก็มีแค่ปลาร้าบองแบบสุกแล้วก็แบบดิบเท่านั้นเนาะช่วงนี้เพราะว่าคุณป้าไม่อยู่นะคุณป้าไปธุระก็เลยไม่ได้ทำไตปลาอาทิตย์นี้ก็เลยไม่ได้ส่งไตปลาเลยทุกคนมีแค่น้ำพริกปลาร้าใครสนใจก็ทักเข้ามากันได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะทุกคนถ้าชอบคลิปที่ไปทำก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเบลด้วยนะ เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ